สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOHMALONEและพบกับผมโอมครับ วันนี้โอมจะมารีวิวความรู้สึกหลังดูคู่ของอิโนเอะนาโอยะ versus กับหลุยเนลี่ครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จบกันแบบไม่ครบยกด้วยนะครับทุกคนและกลายเป็นว่าไฟต์นี้ก็หัวใจตุ้มๆต่อมๆกันหลายคนเลยใครที่กำลังเชียร์นาโอยะอยู่เนี่ยบอกเลยว่าเดือดจัดๆนะครับเพราะว่านาโอยะเนี่ยโดนต่อยนับตั้งแต่ยกแรกเลย คือเปิดราคามาเป้งนะครับหลุยเนลี่เดินซ้ำเข้ามาต่อยเลย แล้วก็เป็นหมัดซ้ายของหลุยเนลี่ที่ลอดการ์ดนาโอยะเข้าไปนะเป็นช่วงที่การ์ดลูดลงมาพอดีนะฮะก็โดนอัดเข้าไปเต็มๆกระโดงคางเลยนะครับ ก็โดนนับกันไปเลย แต่ดีว่าสภาพร่างกายนาโอยะเนี่ยแข็งแรงมากๆลุกขึ้นมายืนได้ชิวๆฮะแล้วก็พร้อมตะบันหน้าหลุยเนลี่ต่อ แล้วก็กลายเป็นว่าพอยกที่สองขึ้นมาเท่านั้นแหละนาโอยะก็แผลงฤทธิ์ขึ้นมาทันทีครับไอ้ monster ทำงานนะครับผมก็ดูแล้วว่าโอ้โหยกแรกเนี่ยมันไม่น่าจะพลาดนะทุกคนแต่ว่าหมัดของหลุยเนลี่ในระยะประชิดเนี่ย ต่อยได้ดีว่ะ แล้วหมัดซ้ายแม่งหนักมากครับทุกคนมวยเม็กซิโกรายนี้ไม่ธรรมดานะแต่พอยกที่สองเท่านั้นนี่ครับ นาโอยะได้ฉายแสงโชว์พลังศักยภาพออกมาฮะต่อยเปี้ยงเข้าไปนะครับหลุยเนลี่นี่ถึงกับนั่งเลย ก็ต้องโดนนับกันไปนะครับผมก็โดนด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันก็คือเหมือนแบบ เปรียบทางมวยเลยแต่ว่านาโอยะเนี่ยถนัดขวาหลุยเนลี่เนี่ยอาจจะมาซ้ายหนักซ้ายดีนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าจิ้ม ซ้ายของนาโอยะเนี่ยส่งหลุยเนลี่นับได้เหมือนกันครับแล้วก็กลายเป็นว่ายกที่สามเนี่ย นาโอยะก็เปิดเกมเล่นกับหลุยเนลี่เลยแต่ผมมั่นใจว่ายกแรกที่นาโอยะโดนนับเนี่ย ติดเล่นติดประมาทล้วนๆเนี่ยทุกคนคือประมาทคู่ต่อสู้ไปนะคือมั่นใจตัวเองสูงมากๆนะครับสำหรับนาโอยะว่าไม่มีใครนี่ต่อยเขาลงต่อยเขานับได้แน่นอนเขามั่นใจว่าไฟต์นี้เขาเอาอยู่แล้วหลบพ้นเนี่ยครับแต่จังหวะนั้นน่ะเหมือนซ้ายมันตกด้วยและซ้ายของหลุยเนี่ย เข้ามาแบบจังๆเลยนะฮะก็ชัดเจนครับว่าหลบไม่พ้นจริงๆเหมือนคล้ายๆกับเจ้าดาวินฮานี่ที่โดนฮุกของไรอันกาเซียตัดเข้าไปเนี่ยหลับหมดนะฮะอันนี้ก็คล้ายกันเลยครับก็คือ feel เดียวกันเป๊ะเลยแต่พอหลังจากยกสามเป็นต้นไปเนี่ยกลายเป็นว่ารูปเกมเปลี่ยนกันไปคนละรูปแบบเลยหลุยเนลี่แม้จะพยายามเดินพยายามขยี้นาโอยะเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแต่ว่าโดนไปแต่ละหมัดเนี่ยสะดุ้งโหยงกันตลอดเลยนะครับนาโอยะนี่เป็นมวยที่ตัดลำตัวได้ดีนะฮะและหมัดตัดลำตัวไม่จำเป็นต้อง cross หรือฮุกนะฮะแต่ตัดลำตัวด้วยหมัดเย็บตรงยัดเข้าไปนะก็คือซ้ายตรงยาวเข้าไปเลยใช้ step footwork เดียวกับแท้งเลยนะครับในการเปิดมวยที่มีช่วงการปิดการ์ดบนใบหน้าที่ดีก็ตัดลำตัวให้ระแวงลำตัวไปก่อนนะครับแล้วก็เล่นเชิงจังหวะเอานวมแตะเอานวมตบกันตลอดเลยนะครับนาโอยะนี่ก็ท้าเปิดหน้า สู้กับหลุยเนลี่กันไปเลยก็คือหลุยเนลี่เนี่ยก็ยังทำผลงานออกมาได้แบบไม่ ชัดถ้อยชัดคำชัดเจนสักเท่าไหร่นะฮะก็ตามเก็บตามเก็บไปเรื่อยๆครับแต่นาโอยะนี่ต่อยทีกระเด็นต่อยทีกระเด็นตลอดนะครับต่อยทะลุกาดเข้าไปเลยคือหนักมากจริงๆนะและ speed หมัดคือความเร็วแม่งคนละเรื่องเลยทุกคนการออกหมัดทั้งซ้ายและขวาที่ตามออกไปเนี่ย แทบจะพอๆกันเลยครับทุกคนและพลังหมัดคือหนักมากจริงๆแล้วหวังผลได้ทุกยกนะดูไปก็เสียวไส้ไปนะครับเป็นคู่ที่ต้องใช้สมาธิในการโฟกัสในการดูเนี่ยสูงมากๆครับแต่ก็มีอีกหลากหลายจังหวะที่นาโอยะก็โดนเหมือนกันนะฮะแต่ก็โดนแบบเบาๆนะไม่หนักพอที่จะส่งนาโอยะได้นับเหมือนยกแรก นะครับเพราะว่าหลุยเนลี่นี่คือต่อยไประแวงตัวไปต่อยไปป้องกันตัวไปนะครับคือพลาดไม่ได้จริงๆนะหลุดได้ตลอดเลยแต่นาโอยะนี่คือพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า speed กับ footwork ของเขาและสายตาเนี่ยโอ้โหสุดยอดฮะพอระฆังเคาะยกที่ห้าปุ๊บเนี่ยนาโอยะเดินเปิดเกมยัดเดินเปิดเกมขยี้ฮะแต่หลุยเนลี่ก็ยังเดินบุกเหมือนเดิมนะฮะนาโอยะรอต้อนจังหวะสองเอาเป็นส่วนใหญ่และสุดท้ายนะฮะกำลังเดินต้อนเพลินๆนะครับโดนฮุก ซ้ายสั้นๆนะฮะหลับไปอีกรอบนึงครับแต่ยังไม่หลับลุกขึ้นมาได้อยู่ ผมก็มองแล้วว่าโหแม่งโดนหนักขนาดนี้ไม่น่าจะลุกแล้วนะ แต่ยังลุกได้อยู่ โอ้โหยอมใจหลุยเนลี่เหมือนกันแต่ลุกมาแล้วอาการมันเกิดครับมันไม่สามารถที่จะ พยุงตัวเองเนี่ยให้ดีได้เหมือนเดิม แล้วก็ความช้ากับ power น้ำหนักหมัดเนี่ยเริ่มเบาบางลงไปเรื่อยๆแล้วนะฮะนาโอยะน่าจะสัมผัสได้เองนะครับว่าโอเคหลุยเนลี่เนี่ยพิษสงเขี้ยวเล็บเนี่ยเริ่มถูกถอดถอนออกไปแล้วเจ้าตัวก็ได้เวลาในการปิดเกมนะฮะนั่นก็คือยกที่หกนั่นเองโดนจ้วงขวาไปเต็มๆแค่ปกเดียวเท่านั้นนะฮะทรงหลุยเนลี่นอนกองกับพื้นนะครับผมมั่นใจเลยว่ายกนี้คือไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะและกล้องนี่คือไม่แพนดูหลุยเนลี่ตอนโดนนับแล้วนะกล้องนี่แพนไปที่นาโอยะเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ากรรมการจับ ที เค โอ หรือว่านับสิบแล้วไม่ลุกนะครับผมดูไม่ออกจริงๆทุกคนเพราะว่ากล้องมันแพนไปที่นาโอยะเรียบร้อยแล้วครับนาโอยะแม่งขึ้นไปชูมือแล้วผมก็งงเอ้าสรุปคือชนะแล้วเหรอว่าระฆังเคาะติ้ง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 อ่ะโอเคชนะก็ชนะวะ ก็ชัดเจนนะครับว่าหลุยเนลี่นี่ยังไม่ใช่ศัตรูของนาโอยะอิโนอุเอะนะแล้วก็ สร้าง big surprise ให้กับแฟนๆและทำให้แฟนๆญี่ปุ่นเนี่ยตื่นตระหนกตกใจกันนั่นคือนาโอยะโดนนับในยกแรกนั่นเองแต่นาโอยะก็บอกว่าโอ้ชิวๆฉันสบายมากไม่เป็นไรขอพักแป๊บหนึ่ง <laughs> แล้วก็ทำผลงานได้ดีตลอดเนี่ยฮะ คือ step ฝีมือชั้นเชิงเนี่ยเหนือกว่าจริงๆแต่ นาโอยะในหลายๆไฟท์ในหลายๆจุดไฟท์ที่ต่อยกับทาปาเลสก็ติดเล่นติดประมาทครับเออเขาอาจจะมั่นใจในตัวเองจนเกินไปนะ ติดประมาทไปนิดนึงนะครับ ประมาทไม่ได้นะบนเวทีเนี่ยมวยเนี่ยหมัดมันไม่เข้าใครออกใครครับแม้ว่าหลุยเนลี่อาจจะหนักไม่เท่านาโอยะนะ แต่โดนจังๆก็ร่วงได้เหมือนกันผมก็ยังพูด ในคำพูดเดิมๆที่ผมเคยพูดเมื่อไฟท์ที่แล้วที่นาโอยะเคยต่อยกับทาบาเลสผมก็ยังพูดชัดเจนนะว่านาโอยะถ้าเจอตัวแข็งกว่านี้อีกหน่อยหรือเจอมวย weight ที่ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหรือว่าเขาข้ามไปต่อย weight ที่พองกว่านี้อีกหน่อยแล้วเจอตัวโหดๆเนี่ยอาจจะไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาติดประมาทตรงนี้แหละนะคือมั่นใจตัวเองอะส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ควรเล่นไม่ควรประมาทนะผมเห็นหลายๆครั้งเนี่ยเขาพยายามเล่นเปิดหน้าล่อเนี่ยมันโคตรเสี่ยงเลยนะเว้ยทุกคนบางครั้งคือถ้ามันโดนจุดโฟกัสจริงๆแล้วมันร่วงแล้วลุกขึ้นไม่ไหวแล้วกรรมการมองว่าเฮ้ยมัน ไม่ work ว่ะต้องจับแพ้ ที เค โอ ยุ่งเลยนะครับงานงอกจริงๆเลยนะครับเสียสถิติทุกอย่างเลยนะเข็มผมขัดที่ทำมาหายหมดนะครับเพราะงั้นคือติดเล่นติดประมาทไม่ได้นะคือเข้าใจว่าพยายามจะโชว์พยายามจะ entertain คนดูพยายามจะแบบเรียกเรตติ้งเรียกความสนุกสนานเรียกความเดือดของไฟให้มันแบบระอุมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันพลาดไม่ได้เนี่ยครับนี่ก็ดีนะครับว่ายังลุกขึ้นมาได้ยังดีว่าสภาพร่างกายตัวเองยังดีอยู่นะ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การติดเล่นติดประมาทนี่คือเสี่ยงชัดๆคือโคตรเสี่ยงเลยนะฮะแต่โนอาอุยะก็ยังพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าในพิกัดนี้และ weight นี้พลังกำปั้นของเขาและฝีไม้ลายมือของเขาคือ number one นะฮะและเขาก็พิสูจน์ได้ชัดเจนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้านี้หรือรุ่นนี้นะครับ แชมป์เป็นของญี่ปุ่นทั้งหมดแล้วนะครับรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดนี้ญี่ปุ่นกวาดแชมป์ทุกเส้นมาละ นะครับรุ่น คนที่ต่อยก่อนหน้านาโอยะนั้นก็เพิ่งได้แชมป์ไปนะฮะเป็นญี่ปุ่นเหมือนกัน แล้วก็นาโอยะเนี่ยก็ป้องกันแชมป์แบบ undisputed สี่เส้นสี่สถาบันจากหลุยส์เนรี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็ทำได้ดีแล้วเป็นผลงานที่ชัดเจน ผมก็ยังดูต่อไปว่านาโอยะเนี่ย ไฟท์ถัดไปเนี่ย จะได้อัดกับใคร จะได้เจอใครอีกหรือจะยุติน้ำหนักเพียงแค่เท่านี้แล้วก็ไต่ขึ้นไปที่พิกัดใหม่เหมือนทาริงคอฟอร์ดอันดับหนึ่งของโลกหรือเปล่า นี่ตอบไม่ได้ครับ แล้วก็รอลุ้นคู่ของบัตนะฮะว่าไปเจอใน weight ธรรมชาติที่เขาต่อยใน weight นั้นอยู่แล้วแล้วเป็นแชมป์เนี่ยบัตเข้าไปชิงแชมป์เนี่ยดูว่าฝีไม้ลายมือของบัตเนี่ยจะทานหรือต้านทานไหวไหมก็วันนี้นะครับนี่ใส่เสื้อนี่ Floyd Mayweather กับ อันนี้ฮะอะไรนะแมนนี่ปาเกียวเออนี่ ไฟในตำนานนะครับผมชอบมากชอบมากจริงๆไฟนี้เออแล้วก็ลืมบอกทุกคนไปว่าเสื้อของดาวิดฮานี่โดนต่อยนับกับไรอัลการ์เซียเนี่ย ผมได้มาแล้วกว่าจะได้มาทุกคนโคตรนานเดี๋ยวหยิบมาให้ดูครับเออ <laughs> อันนี้ต้องบอกเลยว่า ตัวเดียวในโลกเนี่ยฮะนี่ผมทำใส่เองนะครับผมนี่เขียนว่า Revenge นะครับ แปลว่าแบบการล้างแค้นนะครับ บอกเป็นนัยๆว่าเหมือนไรอันกาเซียล้างแค้นให้กับโลมาเชนโก้นั่นเองนะครับนี่ อันนี้ผมทำแบบ feel คล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรวะ halftone halftone นี่เป็นภาพ halftone นะถ้าดูดีๆคือ รายละเอียดมันจะเป็นเม็ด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 นะฮะอ่านี่มันจะละเอียดมากนะครับทุกคนต้องดูใกล้ๆอ่ะ ประมาณนี้มันจะออกแนว fade fade เก่าๆหน่อยผมชอบงานภาพแบบนี้นะนี่ผมเอาไป make ทำภาพขึ้นมาอ่านี่คือเดือดๆครับแล้วก็บอกเลยเลยว่าไอ้เจ้าดาวิดฮานี่นี่แพ้หนึ่งครั้งนะครับตอนนี้กำลังเรียกร้องกันอยู่ว่าให้สถิติแพ้เนี่ยออกไปแล้วกลายเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะแต่ว่าภาพนี้มันเรียกร้องคืนกลับมาไม่ได้แล้วนะครับมันกลายเป็นภาพระดับตำนานนั่นเองนี่ก็คือผมทำไว้อ่ะแต่ถ้าใครอยากได้นะทุกคนใครอยากได้ย้ำว่าใครอยากได้จริงๆนะก็ลองทักเพจมาละกันนะครับอ่าลองทักเพจมาดูได้ผมก็ ไม่ได้กะจะทำขายก็คือกะจะทำใส่เองนั่นแหละแต่ว่าถ้าลูกเพจอยากได้ก็ไม่ขัดศรัทธาครับก็ยินดีนะก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับก็ถามว่าผมจะขายแพงไหมก็คงไม่ขายแพงหรอกครับเพราะว่าต้นทุนตัวหนึ่งก็ ตกราวๆเกือบประมาณเกือบสี่ร้อยแล้วผมก็อาจจะขายเท่าทุนไปเลยนะครับก็ประมาณนั้นก็แล้วแต่ครับก็ลองมาคุยกันดูแล้วกันอาจจะมีบวกค่าส่งให้กับทุกคนนิดๆหน่อยๆก็ตามนั้นแล้วกันก็ ถ้าใครอยากได้นะทำทีเดียวแล้วก็ ทำให้ทีเดียวเลยแล้วกันก็คือให้มันจบไปเพราะว่าผมก็ไม่ไม่ได้อยากทำทำเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นเสื้อแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเสื้อบูทเล็กนะครับถามว่ามันทำแบบผิดกฎหมายไหมมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่มันก็ไม่ได้ถูกต้องซะทุกอย่างนะครับจริงๆถ้าทำถูกต้องคือต้องไปขอแลนกาเซียแต่เราไม่ได้ทำขายนะผมก็ทำใส่ของผมเองแล้วแฟนคลับถ้าอยากได้ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับถ้าใครมีบัตรจงบัตรเจตอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็คือเอามาโชว์ให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวไว้ใส่ถ่ายรูปเท่ๆเดี๋ยวมาอวดกันนะอันนี้คือเพิ่งได้เลยเพิ่งได้เพิ่งส่งมาให้บ้านผมในวันนี้เองก็ถ้าใครอยากได้ก็คือบวกเวลาไปอีกสิบห้าวันนะรอช้านิดนึงนะครับเพราะว่าคิวออเดอร์ที่ร้านไม่ค่อนข้างเยอะแต่ร้านนี้ผมเช็คมาละราคามันถูกที่สุดละนะครับผมเออราคาในการทำเนี่ยราคาดีเลยนะครับแล้วก็คู่นาโอยะเนี่ย สนุกไหมผมชอบนะครับแม่งมันดีเว้ยแล้วก็หลุยเนลี่แม่งก็กล้าเดินกล้าบวกด้วยนะครับก็คือชัดเจนว่ากะมาเลยว่าเอาดิก็ไม่มึงก็กูน็อกนะครับแล้วจากไอ้คนขี้โม้เกือบกลายเป็นคนที่พูดจริงทำจริงได้แล้วนะครับเกือบน็อกนายะยกแรกได้นะครับก็สุดยอดนะครับสำหรับหลุยเนลี่ไม่ทำให้ผิดหวังนะแม้จะแพ้ไปแต่ก็พิสูจน์ฝีมือตัวเองได้แบบชัดเจนว่าเก่งกว่าที่ผมวิเคราะห์ไว้อีกอะเอางี้ดีกว่านะฮะแต่ว่าก็ไม่หลุดโผจากสิ่งที่นาโอยะทำได้นะครับแล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับแล้วก็พูดคุยกันได้แบบอิสระเลยคือตอนแรกคลิปเนี้ยผมกะจะไลฟ์สดแล้วแหละ บน YouTube นี่แหละ ผมมีกล้องนะว่าผมซื้อมานานแล้วนะไม่เคยได้ใช้เลย ซึ่งเป็นกล้องที่ผมกะจะมาไลฟ์สดให้ทุกคนคุยทุกคนนี่แหละ แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจว่าเวลาผมไลฟ์ออกไปอ่ะ ศักยภาพการพูดผมอ่ะมันจะ drop ลงไหมเพราะมันมีคนรอดูสดๆณเวลานั้นอยู่อ่ะ แต่ถ้าผมพูดหน้ากล้องอ่ะผมชินแล้วผมถนัดเพราะว่าผมพูดเองอะไรเองหมดไง แต่พอมันเป็นอยู่หน้ากล้องกับทุกคนเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจว่าความมั่นใจในตัวของผมเองเนี่ยมันจะลดหายไปหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไว้มีโอกาสได้ลองไลฟ์สดคุยกับทุกคนดูนะ ไม่รู้ว่าทุกคนอยากดูไหมแล้วผมก็ไม่มั่นใจเรื่องคุณภาพของคลิปวิดีโอว่าภาพมันจะ Full เอช ดี แบบนี้หรือเปล่า แต่กล้องผมก็ซื้อมาแพงอยู่ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าเสียงที่รับออกไปอ่ะมันจะ smooth มันจะดีเท่าตัวกล้องที่อัดตัวนี้ไหมนะครับ อันนี้ก็คือตอบไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวไว้ลองดูกันแล้วกัน คือซื้อมาโคตรนานกะจะมาไลฟ์คุยทุกคนเนี่ย แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะครับ แล้วทุกคนอยากฟังคลิปแนวไหน topic อะไร บอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมทำข้อมูลให้แล้วผมมาพูดให้ แต่ที่ผมไม่ค่อยได้ทำประวัติเพราะอะไร บางครั้งข้อมูลผมไม่แน่นทุกคน แล้วประวัตินักมวยเนี่ยมันเป็นภาษาต่างชาติ ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะยอมรับกันตามตรงเนี่ย บางครั้งคือกลัวพูดไปแล้วผิด ให้ข้อมูลผิดไปเดี๋ยวมันจะ เอ้ยไม่ดีกับคนที่ฟังนะครับ เราก็ไม่มั่นใจในคุณภาพของตัวผมเองเนาะว่าผมทำเองทำคนเดียวแล้วเวลาทำประวัติแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานมากทุกคน เก็บข้อมูลอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ กลายเป็นว่าโอ้โหนานพอๆกับคลิปที่ทำวิเคราะห์เลย ก็ขอมุ่งเน้นไปทางฝั่งวิเคราะห์อย่างเดียวเลยละกันนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับก็ถือว่าพูดคุยกันนะช่วงท้ายๆ ใครๆเบื่อก็กดออกไปได้เลยนะครับผมก็ไม่ได้ว่ากันนะครับเพราะว่าไอ้พูดถึงรีวิวความรู้สึกของดูเนี่ยพูดไปตั้งแต่ต้นละก็คืออยากจะพูดคุยกับทุกคนให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ อยากให้ทุกคนได้เออ ใกล้ชิดกันมากขึ้นนั่นแหละก็คืออยากจะคุยเรื่องอื่นให้ทุกคนได้ฟังบ้าง เดี๋ยวไว้มีโอกาสเรามาไลฟ์สดกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวอาจจะอัพลงคลิปนี้ แล้วก็อะไรยังไงทุกคนลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เดี๋ยว ถ้าอยากให้ผมไลฟ์สดเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะครับผมเดี๋ยวไว้พูดคุยกันตอนไลฟ์กันดีกว่าเนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงรีวิวความรู้สึกของทุกคนได้เลยครับผมจะเข้าไปอ่านเข้าไปตอบนะถ้าไม่ได้ตอบอาจจะกดไลค์ให้นะครับผมทุกคนคือช่วงนี้ทำคลิปออกมาถี่เพราะมวยมันมีถี่นะแล้วก็คือตอบแม่งไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆนะครับเยอะมากนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ยังติดตามอยู่และรักกันเสมอนะครับรักทุกคนจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ